ครับตอนนี้อยู่ที่หมู่ 5ตำบลหรเทพ ได้ข่าวว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่นี่ทีเด็ด เลยตามมา เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า ทีเด็ดแค่ไหน ของเรา มีแต่เท้ากับเลือดครับเดี๋ยวเราของสจมีรวม ก๋วยเตี๋ยวนะ สิ่งที่กินแล้วต้องหาเลยนี่คือนี่พริกแบบนี้ เขาเรียกพริกเผาพริกผัดพริกอะไรแบบนี้ จะเผ็ดถึงใจ นี่4 โลร้อย 4 โลร้อย ต้นก๋วยเตี๋ยว ชอบอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่แบบนี้ ตอนนี้อะไรเผือกเหรอ ราคา ก็ดีดีมาหน่อย
ว่า20 กว่า
ข้าวตอนนี้เพิ่งลงมือทำมั้ง
ถ้าหัวมัน น้ำหนักมันได้
เฮ้ย จาน ลองได้เลย รีบกิน ขมมากใส่มะระด้วยครับ นุ่มครับรูดปื๊ดเลยครับ สั่งอีกเหรอ กินต้องชามถูกใจเหรอ เมื่อกี้ของผมบะหมี่กี่ก้อนน่ะ ก้อนครึ่งเอาเหลือก้อนหนึ่งอีกชามหนึ่ง เหมือนเดิม
สั่งจานครับ แล้วก็ถ่ายผู้ป่วย
โอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมไม่รู้ใส่ได้เยอะเลยขอบคุณครับ
เรากินน้ำเพียบเลย
โอ้โห เนี่ย
ขอบคุณครับ
มีที่เขาจัดการค่าอาหารให้แล้วค่าก๋วยเตี๋ยวโอ้โหขอบคุณครับแต่ที่จะไปต่อให้เขาเอาให้เขาขอบคุณ FC ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดทุกวันไหมครับ เปิดทุกวันเลย เช้าปิดเย็น ประมาณ4 โมงเย็นก็ปิดเนาะ นี่ก็ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เรามีร้านชื่อไหม
ก็ใช้เป็นนามสกุลสะดวกดี
อ๋อ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสะดวกดีหมู่ 5หอระเทพ
เออเข้า
โอเคครับเชิญชวนครับอร่อยครับอร่อยจริงไม่ได้แกล้งชมอร่อย อร่อยมาก บรรยากาศดีครับ ดีลมเย็นช่วงนี้ลมเย็นด้วยแล้วไปมาสะดวกครับ เหมือนกับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่สะดวกดีหมู่5ตำบลหอระเทพครับ ร้านก็อยู่ตรงพิกัด มาจากวัดจันเสือ ไปทางนี้ก็โรงเรียน หอระเทพรุ่งเรืองประชาสามัคคี มีป้ายสังเกตว่าสะดวกดี ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
อืมถนนเรียบ
นี่ตรงนี้ใครทำได้ เฮ้ยใครจะ
ถนนเรียบ
จอยนี่มันดี
ฮะ
จอมันดีมั้ง
โอ้ยเขาจะเก่าดีกว่ามั้ง
เอา
เรียบกิ๊บครับ
ขอบคุณมากครับผมครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ